พี่ๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอุ้มใจ น้องบี แล้วก็พี่กวาง แล้วก็พี่การนะคะ พวกเราจากทีมงาน Blackfin ค่ะ วันนี้ก็วันที่ สิบ มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้ที่จริงอ่ะก็เป็นสถานการณ์โควิดกันนะคะ หลายๆคนเขาก็อาจกักตัวอยู่บ้านนะ แต่พวกเรามาหาอยู่หมายกัน อันนี้น้องบี
สวัสดีค่ะ
เราก็ไปลุ้นกันนะคะว่าจะได้ปลาตัวแรกของปีกันหรือเปล่า ไปลุ้นกัน บีก็ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ของอุ้มนะ อุ้มแบบนี่นี่ปลายางเอามาเตรียมไว้ด้วย ชึง มีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากเลย จะเป็นตัวนี้ นี่ค่ะ ก็จะใช้กันประมาณ
อุ้มใจโดนนะครับ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดค่อยๆใจเย็น ค่อยๆถ้ามันเข้าซ้ายก็งัดขวาหัวโนก
ใช่
ค่อยๆค่อยๆปล่อยให้มันวิ่งไปไม่ต้องกลัว อย่าปล่อยยอนอย่ายอน อย่ายอน อย่ายอนงัดไว้นะ
ไอ้เหี้ยติดอันนี้
ใจเย็นใจเย็นอย่ายอนอย่ายอน
ติดอันนี้พี่เลย
อืมโอ้ยได้ลุ้นใจเย็นงัดขึ้นมาเลยถ้ามันขึ้นนะงัดเลยใจเย็นงัดค่อยๆลากค่อยๆลาก
โอ้ยค่อยๆมาลูก
เออค่อยๆลากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตัวใหญ่มาก อุ้มใจได้ตัวใหญ่มากหูยตัวเป็นโลเลย มาอุ้ม วางเบ็ดวางเบ็ดไว้ตรงนั้นวางเบ็ดไว้ตรงนั้น
ได้แล้วค่ะอย่า gripper หน่อยนะ
ใช้ gripper ไม่ได้ใช้ gripper ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
ระวังสายมันนี่ แหวกหญ้าให้มันก่อน ลงไปได้อีก
นี่นะคะ
อ่ะอ่ะ
พ่อสัญญาว่าจะปล่อยนะคะ
อ่ะใหญ่มาก
ปล่อยน้องแล้ว อุ้ย
ปล่อยออกไปฮะอีกหน่อยอีกหน่อย เออ
ไปได้ไหมลูก
ไปเขี่ยให้มันว่ายออกไป ไปแล้วครับ
ไปได้ไหม ไปติดอยู่ข้างใต้ไม่ได้
เป็นไงบ้าง
หุยสนุกค่ะ เอาบีได้แล้วบีได้แล้ว โอ้โห สวย นี่นะกล้องอยู่นี่
ตอนแรกนึกว่าตอแล้วแล้วมันดิ้น
ตอมันเหมือนตอ อืมจับดีๆนะจับค่อยๆเออนั่นแหละมาชูนี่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  นี่ไง
นี่ค่ะ
มาใกล้ๆกว่านี้
มาใกล้ๆ
โอเค
เออ เออเห็นไหม
นี่ค่ะ
ใกล้อีกใกล้อีก
อืม
เออ พีค๊อกแบสนะครับมาแล้วครับของน้องบีนะฮะเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย
เปิดหน้าให้มัน
เดี๋ยวขี้มูกไหลป่ะ ขี้มูกไหลป่ะ
โอเคนะฮะ
ไหลไหลไหล
แน่นอนจริงๆนะครับของน้องบี
อันนี้ตัวที่สองนะคะใหญ่กว่าเดิมหน่อยหนึ่ง
ตัวที่สองนะฮะ เป็นปลาตัวแรกใช่ไหม
เป็นปลาตัวที่
ปัด
ปีพีค๊อกแบสของปี
สอง ใช่ค่ะ
ของ
มา
เอ้าไอ้เหี้ยแดกเฉย
เอาโอ้โอ้เอา
เอาเอาเอา ได้แล้วครับเอออุ้มกดอยู่
โอ้ยกล้องดับอีก
อุ้มกดอยู่พี่
อ๋อโอเค
กล้องกล้องพี่
อุ้มไปถ่ายพี่ดิ
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเสียวหลุดที่หายเลยติดนิดเดียว
โอ้ โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดิ้นดีนะคะ แต่กันคน
อ้าวชิบหายแล้ว
ชิบหายละ
มันก็จะเข้าติ๊กๆนะ ฮะ
ลากออกมา
โอ้ยไม่ออก
พี่เดินไปด้านนู้นอีกนิดนึงดิ
หลุดไปแล้วกับตา
ฮะ
หลุดไปยังวะ
อยู่อยู่ มาแล้วเออลากขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดตรงนี้นะ
มาแล้วครับ
เย
เย้
มาอุ้ม
้ได้แล้วครับ
โอ้
อ่ะ
โดนจนได้นะครับปลาพีค๊อกแบส อือหือ แน่นอนจริงๆเอายาออกให้พี่ที <laughs> เออ แน่นอนครับ
โอ้โหตัวเกือบเท่าอุ้มเลย
เกือบพอๆกันเลยนะ
อืมพอๆกันเลย
อ่ะ
สีสวยด้วย
ในในกล้องถ่ายมา
จุดชัดเชียว
เออ แน่นอนครับอ่าเราโดนครบกันแล้วนะครับสามคนเราก็รอดแห้วกันทุกคนนะนะฮะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับผม
ฮิ ค่ะ
อ่า